อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนภาษาอาหรับเพื่อการท่องเที่ยวนะคะวันนี้มีมาให้ทั้งหมด3ข้อด้วยกันนะคะ มาดูข้อแรกพร้อมๆกันนะคะข้อแรกนะคะอ่านว่ามาอัลมาซาฟะอิลาจุดๆนะคะมาอัลมาซาฟะอิลา ก็คือว่าไปถึงจุดๆไกลเท่าใดนะคะ หรือว่าแบบไปถึงจุดๆไกลเท่าไหน นะคะ มาเนี่ยเป็นประโยคคำถามนะคะก็คือในข้อนี้ก็คือแปลว่าเท่าใด มาเท่าใดนะคะหรือมันจะแปลว่าอะไรก็ได้นะอะไรก็ได้ นะคะก็คือมาเนี่ยแปลว่าเท่าใดนะคำที่สองนะคะอัลมาซาฟะ อัลมาซาฟะเนี่ย ก็คือว่า มันจะแปลว่าไกลก็ได้นะคะคือไอในประโยคนี้อัลมาซาฟะเนี่ยจะแปลว่าไกลแต่ความจริงแล้วมาซาฟะเนี่ยจริงๆนะคะเขาจะแปลว่าประมาณว่าแบบ ระยะทางอะ คือเราจะแปลไปเลยก็ได้ว่าแบบก็คือว่าจะไปถึงที่เนี้ยที่ที่เราต้องการที่จะไปนะสมมติโรงแรมก็แล้วกันยกตัวอย่างเหมือนเดิมโรงแรมต้องการที่จะไปถึงโรงแรมเนี่ยระยะทางไกลเท่าใดนะคะก็คืออัลมาซาฟะเนี่ยแปลว่าระยะทาง ส่วนคำที่3นะคะคำว่าอีลา นะคะอีลานะคะอีลาเนี่ยแปลว่าไปนะคะไปถึงนั่นแหละอีลาเนี่ยแปลว่าไปถึงไปยัง นะคะมาอัลมาซาฟะอีลาจุดๆนะคะก็คือว่าจะไปถึงไอ้ที่ที่เราต้องการที่จะไปเนี่ยระยะทางก็คือไกลเท่าไหนไกลเท่าใดนะคะ ต่อมานะคะข้อที่2นะคะอ่านว่าคุซนีอีลาจุดๆคุซนีอีลาจุดๆนะคะก็คือว่าพาผมไปที่ที่ก็บอกถึงที่ที่เราต้องการที่จะไปนะคะ นะคะคุซนี คุซนีเนี่ย แปลว่าพาผม พาผมไปหน่อยนะคะพาผมนะคะไปนะคะพาผม ไปนะคะหรือจะแปลว่า พาผมไปก็พาผมไปได้เลยค่ะ หรือแบบเอาผมไปก็ได้ ประมาณนี้นะคะเป็นการเหมือนแบบการนำไปนำไปก็ได้ นะคะ ส่วนอีลาคำนี้เจออีกแล้วนะคะคำนี้นะคะก็คือ แปลว่าไปยังไปที่นะคะเป็นประโยค แล้วก็บอกถึงที่ที่เราต้องการที่จะไป ส่วนคำที่3นะคะก็คือ <coughs> อ่านว่าฮาดัลอินวานนะคะ ฮาดัลอินวาน ตำบลที่อยู่นี้นะคะตำบลที่อยู่นี้นี่นะคะก็คือเหมือนแบบตำบลนี้นั่นแหละนะคะตำบลนี้คือใช้ จะบอกว่าตำบลนี้ดีกว่า นะคะจะดูง่ายกว่าเนาะ ก็คือตำบลนี้นะคะบอกชื่อตำบลไว้ว่าตำบลอะไรนะคะอาจจะชี้เขาแล้วก็บอกเอาตำบลนี้นะอะไรแบบนี้นะคะ ฮาซา ฮาดัลนะคะฮาซาเนี่ย แปลว่านี้ นะคะนี้ นะคะแล้วก็อินวานนะคะอินวานนะคะก็คือ แปลว่าตำบลนะคะแปลว่าตำบล นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาทวนพร้อมกันอีกรอบหนึ่ง นะคะประโยคคำถามในวันนี้นะคะก็คือถามว่ามาอัลมาซาฟะอีลานะคะก็คือว่าจะไปถึงยังที่ที่เราต้องการที่จะไปเนี่ยระยะทางไกลเท่าไหนอะไรเท่าใดนะคะส่วนข้อที่2นะคะก็คือฮุซนีอีลานะคะพาผมไปที่พานำผมไปที่พาฉันไปที่จุดที่ที่เราต้องการที่จะไปนะคะก็คือจุดหมาย3นะคะฮาดัลอินวานะคะก็คือตำบลนี้นะคะ เป็นการบอกเขาว่าจะไปตำบลนี้นะอะไรแบบนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์